จบได้ไหมเนี่ย โหถ่ายคลิปออก โหเน็ต อย่าเหลืองอย่างนี้อ่ะ สวยสายเหลือง เอ้ยคิราทำไรอดี เฮ้ยโดน ดับเบิลคิวครับ เอ้ยพอเล่นล่ำโอ้วันทีสวยจัดอีกกี่ ครับสวัสดีครับอยู่บน สิบสี่ เค นะครับผม โซโล่แรงมาครับเกมแรกครับผมเป็นแว่นเลยนะ ลูกรักเลยครับผม ชนเล่นครับเอลซูครับ เกือบลืมอัดเลยนะครับผมดีนะกดอัดทันครับ ต้นเกมก็ไม่มีไรครับผมฟาร์มไปก่อนนะ เอ้ยมาไงเนี่ย เหมือนจะมีเรื่องแล้ว ตบผมเหลือผมเอาซุดนะ โอเคครับผมได้เฟิร์สบัตนะ เก็บสแต็กไว้นะครับ ยิงไปเรื่อยครับ อีฟิกใส่เลยแล้วกัน โอ้ย ยังไหวครับยังไหว ยังไงเหยียบใคร อ่าเหยียบร่มนะ โอ้ยที่เดียว โอ้โหเปิดเกมมากก็เดือดเลยครับ นึกว่าจะไม่มีอะไรแหละ ดูดีครับผมมิงแว่นได้สองคิวครับหนึ่งแอสซิสต์นะ เฮ้ย ใจเย็นพี่ชาย เฮ้ยผมดูไม่ทันนะตัวไม้มันหมุนมา สวยอะไรเงี้ยได้มังกรละ เอ้าได้เมนเอาเขาไปทำไม ผมตกมาอยู่คอมสองครับผมโอ้โหจากเจ็ดสิบดาว อย่างคอมโคตรสยองครับช่วงเนี้ย จริงๆผมอัดไว้แต่หมู่บ้านเลยนะเพิ่งได้ตัดครับผม โอ้ฟินิกออฟเลนนะ <laughs> ส่วนเลนกับ ฟลอเรนติโน่อะโคตรโหด เกมแรกเราก็จะเหมือนจะชิวนะครับเกมนำนะ รุ่นก็ไม่เทพกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ต้นเกมนะครับผม เนี่ยผมโซโล่แรงมานะครับผมแต่เพื่อนก็ยิบมิงมานะ จัดโซโล่แรงไปคอนไม่รู้จะไหวไหมนะ เดี๋ยวผมค่อยทยอยลงคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ก็เพิ่งขึ้นคอมหนึ่งเอง ตึงอะทุกคนต้นที่สั่นนะ ใจกลางกันเนี่ย ถ้าเหมือนผมต้องออกแล้ววะ เดินออกแบบชิวๆครับ เฮ้ยไทยสวย เฮ้ยมิงผมจะล่ม เฮ้ยมาดี มาดี อาจจะตายสแต็กฟินิกนะ เลียต่อนะครับ ปีกตามเลย อุ้ย เฮ้ย เอาดีทุกคนผมรอด มันเสียฟิกด้วย อู้ผมเน็ตแดงนะ ช็อตนี้ตื่นเต้นจัด ห่างหายไปนานกับผมเพิ่งได้ comeback นี่แรงนะ ผมเพิ่งไปเที่ยวงานกาชาดมาครับ แบบไม่ค่อยว่างเลยอะ แบบนี้น่าจะจบเลยนะ ดูเกมแล้ว เดี๋ยวผมออกเป็นเจาะมาแล้วกันค่อยเป็นเนินนะ นี่ลงมาแบบตึงอะ เหมือนจะแบบพวกลอยดาวลงมาเล่นกับผมแล้ว เหลี่ยงผมแบบสุดยอดเลยอะมิงตัวเนี้ย ลาช็อต โอ้ยไม่ได้ เน็ตผมปิงอะทุกคน เดี๋ยวปิงเดี๋ยวเหลืองครับ ดูดูเน็ตนะ ไม่รู้มันเป็นไรอะ เฟสสองไกอาก่อนนะกันนะ ไปเป็นเนิร์ดดีกว่าครับ เป็นขวานดีกว่านะ เกมเน่านำครับผม ไม่ต้องกลัว โอ้โห ฟินิกโดน อือหือ สยองกึ๋ม พลิกเอาเลยเหรอ สองไปแล้ว หนึ่งไปแล้ว เมื่อนั้นเลยเรีย ได้แต่อันตีนะ แต่คลิปก็เมื่อนะ ใจเย็นเพื่อนเล่นกลางเลย ไอ้เกมแรกดูดีอะทุกคน มันดูแบบอะไรก็ง่ายไปหมดนะ หรือแบบ จี เอ็ม มันหล่อให้เราแบบเกมแรกแบบชิวอะ ภาพผมค้างอีกแล้วเนี่ย ปิงจัง ทั้งเน็ตทั้งภาพครับตอนเนี้ย <laughs> กระตุกจัดเลย จะเพิ่งไฟนะเพื่อน ใจร่มๆไว้ กลางสามบนหนึ่ง ให้กลางสี่นะ ปรับฝ่ามีประเด็นชัวร์ครับ มันก็คงไม่อยากเสียนะ เอ้า ใช่เหรอเขาเงี้ยใช่เหรอ ล้มอย่างเงี้ย ไอ้ติดคือ ห่วงมาฝ่าเกินไปเปล่า เกมตามไม่ต้องเซฟบับก็ได้มั้ง โดนนะ โดนนะ ขึ้นล่างเลยแล้วกันครับผม ล่มมันล่มนะ ก็ต้องใส่ความได้เปรียบครับผม คนเราเยอะนะ โอเคครับ ผมยืนหน้าให้นะไฟเนี่ย เนี่ย เอเลียจะตายนะ โอเคครับ คิราลมนะ โอ้โห เฮ้ย เกมตามนะเนี่ย ทึกไปไหน เอายืนเออ <laughs> เอลซู ซอย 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 โอ้ไม่เข่าเลยทีละหกร้อยเอง พยายามเลี้ยงสแต็กไว้ตลอดนะครับ เนี่ยครับ เราจะเล่นเวทให้เก่งต้องมีสแต็กตลอดนะ เนี่ยครับ อันตียิงไว้เลยนะ จบได้ไหมเนี่ย อุ้ย เน็ต ให้ได้อยู่นะ อันตีสวยครับมิง อย่างงี้ผมฟรีนะ ดูดิ สแต็กผมไม่ลดนะนะ ไฟใหญ่ไฟเล็ก มีเล่นตลอดครับ เนี่ย ดับเบิลคิว เฮ้ย เฮ้ย อีกี้ อ้าว เฮ้ย ได้อยู่ ทริปเปิลคิวครับ ลบอันตีแบบตึงๆ โอ้โห ไอ้นี่เก็บแข็งไว้ตอนเก้านาที เน็ตผมก็ปิงเลย โอ้เอลซูเก็บแข็งไว้ตอนเก้านาที เอาดี ถ้าว่าไหนมีแข็งผมน่าจะไม่ตายนะ หรือเปล่า มันกดแข็งไง <laughs> มันกดแข็งอะ ผมเดินเข้าป้อมเลยอะ เกมแรกแหกหมานครับทุกคน ถือว่าโอเคเลย เจ้าว่าผมเป็นไรเนี่ย น่าจะได้เอ็มนะ เกมแรก เนี่ย แปลกจัดครับ ยืนหน้าให้เลยนะ อย่างที่บอกต้นเกมครับผม ตัวเมนผมนะ ผมเล่นจนแบบช่ำมือนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม แว่นต้องมีสแต็กตลอดนะ ไฟใหญ่ไฟเล็กครับผม ไม่มีสแต็กมันจะแบบ ความเก่งมันจะหายไปแบบ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ สำหรับผมนะ หรือหกสิบนี่แหละ มันเก่งพอมีสแต็กครับแว่น ถ้าไม่มีสแต็กก็เหมือนสลิมหรือเปล่า <laughs> อาจจะเหมือนสลิมนะ <laughs> ยิ่งไปเรื่อยๆนะ แต่มันก็แรงอยู่ดีครับ ยิ่งประมาณสามสิบทีก็ได้สแต็กแล้ว ไปแล้วครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดตะลิง กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมไปโซโล่แรงต่อนะครับผม ไพ่แรงคอมก็น่าจะชนกันอยู่นะผมว่า เม็ดเขียวผมยังอยู่ดับจีบเจ็บเลยเนี่ย สามไม่ค่อยเล่นแว่นนะช่วงนี้ ต้องดันขึ้นเม็ดฝ่าไหมทุกคน อ่าไปไปแล้วผม เจอกันครับ เจอกัน